ไปต่อรัวๆกันเลย ป๋องแป๋งเล่นรถ ป๋องแป๋งเล่นรถ รถบดรถตัก ชอบจริงยิ่งนัก ตักทรายขุดดิน คันนี้รถโม่ โม่ปูนทรายหิน หมุนหมุนได้ยิน บดหินโม่โม่ รถม้าคึกคัก รถผักคันโต รถดับเพลิงโก้ โอ้โหรถไฟ รื้อคัดจัดวาง ต่อรางแล่นได้ ปูนปูนดังไกล ลอดใต้อุโมงค์ รถเต่าวิ่งมา หลังคาโค้งโค้งโน่นรถขายโอ่ง รถยงรถลาก เล่นรถบรรทุก ตุ๊กตุ๊กหลายหลาก แท็กซี่มีมาก อยากขับรถแข่ง รถหวอเร่งด่วน ควรหลบให้แซง ไฟแวบแวบแดง เปิดหวอขอทาง แต๊กแต๊กแทรกเตอร์ เจอในไร่กว้าง ทำได้หลายอย่าง ปลูกสร้างหลายสิ่ง เล่นรถไถลาน จักรยานกริ๊งกริ๊งล้อเลื่อนรถวิ่ง รักจริงรถนี้ สุขยิ้มอิ่มใจ เก็บให้เข้าที่ รักษาให้ดี มีเล่นได้นาน